You're gonna be a wolf, okay?
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ แต่ว่า
Big sister Iris, my wolf.
2 วันมานี้คืออากาศค่อนข้างที่จะร้อน เป็นอากาศร้อนในช่วงของฤดูหนาวนั่นเอง
Yeah, yeah.
เราอยู่กลางแดดนี่แดดก็แรงนะคะ ค่อนข้างจะแรง แดดแรงไหมลูก ร้อนไหม
ร้อนนะ
ร้อน ร้อนมาก คิดว่าปีนี้
เป็นปี summer
<laughs> ไม่น่าจะมีหิมะนะ ไม่น่าจะมีหิมะนะ
อยากได้หิมะสักทีอ่ะ
ใช่สิ หิมะไม่มาเลยลูก แล้วเนี่ยร้อนมา2วันละ เมื่อวานเราไปสวนสัตว์กันก็ร้อนค่ะ
Mommy, did you know the earth is heating up?
ฮะ
The earth is heating up. Except Norway. No, Norway is so cold.
รวมมันทิ่มตา มีไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปซื้อของก่อน บ๊าย บาย
Bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย I love you หอมมีไหม มาหอมแม่ น้อง ลุกขึ้นมาหอมมี อะไร โอ้ย น้องหงายหลัง น้องหงายหลัง
Like this.
<laughs> โอ๊ยขอบคุณค่ะ I love you all.
<laughs>
Bye.